เหมือนน้ำลด โต ผุด ยืนเหนือ เบื่อหน่าย ผู้อับอายมนุษย์ จึงมาสิ้นสุด ทางนี้ คลุมเครือเบื่อแข็ง จะแข็งคืน กูไม่อยากไปยืนผัดข้าว มีความทุกข์ ต้องคลุกเคล้า ไม่ทำให้ข้ากู สุขี เป็นศพทรงกลิ่น ไม่ต้องเอาดินมากลบ กลับพร้อมเรือรบจักรี
เรียนผู้มอบความสามารถเวทีครับ
ใครก็ได้ ในเมื่อความพ่ายนั้นมาถึง ก็อยากจะขอร้องเหลือเกิน ว่าข้าจะขอละจากความเป็นไปสู่ประตูทางตาย ขอพระคุณน้ำใจที่มอบให้มาก นานๆได้เล่นกรุงเทพสั่นไปหมดเลย ขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณวงดนตรีมีพาด้วยนะครับนะ เอาโต๊ะหมดเลย ขอบคุณครับพี่สาว ขอบคุณครับ พวกเจ้าต้องการสิ่งใด ขอจงใคร่แจ้งกับเรา เราไม่มีโอกาสจะไปดูแลศพพวกเจ้าทุกคน รางวัลยังไม่มีเวลารับเลย
รับให้เต็มที่
ขอบคุณครับ ขอบคุณน้องเอกชัยด้วยนะครับที่ให้ขอบคุณน้องเจี๊ยบขอบคุณมาก
ไม่ต้องโวยวายใจเย็นๆเดี๋ยวได้ตายสมใจ
ขอบคุณครับ จ้าจ้าขอบคุณจ้า สมทบทุนช่วยเหลือเด็กกำพร้านะครับวัดศรีวัดศรีเรืองบุญ
กำพร้า โอ้ ผม
ขอบคุณมาก ขอบคุณครับขอบคุณพี่สาว
รุ่นนี้ยังกำพร้า
ยินดีครับยินดีครับ
จะไปนั่งแทนตัวแก่ได้อยู่แล้ว
โอ้โห ถึงว่านั่งข้างพ่อแก่
ขอบคุณครับเลยนะครับ ขอร้องเถอะทหารอันจงรัก ได้โปรด
พระยาค่ะเสด็จพี่
ช่วยข้าที ข้าไม่มีเรี่ยวแรงพอที่จะถือดาบ แทงหัวใจตนเองที่สิ้นชีพได้ณเบื้องหน้าเป็นภูผา ข้าจะขอลาจากแผ่นดินนี้ ไม่อยากจะอยู่ ให้อายต่อประชาชน ช่วยข้ากูทีเถอะ จะทำได้ไหม
ความคิดของเสด็จพี่เมื่อเกิดความพ่ายแพ้
จ้าจ้า
แล้วก็จะยอมเสียสละด้วยชีวิต
ถูกต้องขอบคุณครับ
ไปสิพี่ ไปรับรางวัลซะก่อนก่อนที่จะหมดเวลาที่จะได้
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณ มากครับ รับรองเลยน้องโบเอ๋ย ขอบคุณครับโหราชนิดเลยนะครับ
ท่านพี่แล้วเมื่อไหร่จะได้ข้าว พี่
ใจเย็นๆ
ฉันเกลียดที่หน้ามาเต็มที่แล้วอยากคอมันแล้ว
คู่ครองร้องขอ รอให้กับข้า นี่คือสักดา คู่ คุณ จะไม่ลำบาก เจ้าจะมากด้วยบุญ ที่เจ้า แทนคุณ หมดนี้
เสด็จพี่จะมาหันหลังของฉันแข่งกันเลยไหม
ด้วยความตายพี่ก็มาตามติด จะสละชีวิต ถวาย
ขอบคุณรางวัลครับ
ถ้าน้องคิด จะเอาชีวิตเห็นค่าถ้าจะมีเวรนุทนา หลบหนี้
ศพมากมาย ตายมากมี ล้วนซึ่งที่ที่มา เชิญน้องประเคน เข็นข้า จะถือว่า สุขี ไม่ต้องเอาดาบไปเชื่อ ไม่รอให้เลือดมาชะ ก่อนลาล้างพวกอะลัทธิ
ถ้าอยากได้มอบให้ ถ้าไม่เหว อย่าว่าน้องเลวแล้วหรือ อยากน้องตายมอบให้รีบผลักไปลงเหว พี่จะว่าน้องเลวแล้วหรือ
เละเลย
สุดท้ายพี่ชายก็ตายสมชื่อ หลักนี้ก็คือ สุขี ผมผักเอกรัตน์ ผักเมืองราชก็หาว่าไอ้วางราวี
เสด็จพี่
ทำไม
บันไลเลยเนี่ย
มัน อะไรยังไง
ก็เขารู้ว่าเราสองคนพายกลับมาแล้วกลับไปในเมืองไม่มีเสด็จพี่ไปทำยังไงทีเนี่ย
น้องเลยอย่าคิดกังวล แล้วก็โยนแผนการทั้งหมดมอบให้กับไอ้น้องนภาเอาเป็นคนฆ่าพี่ใครเนาะถ้าน้องเนี้ย
กระบอกโม่เองคิดไม่ถึง
ยอมยอมก็ต้องโอเค
เชิญเสด็จพระเจ้าค่ะ
ทุกสิ่งทุกอย่าง หาได้พ้นสายตาของชาวบางกะเลีย ฉากนี้ครับพบ